สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับอำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับ ที่ตัวอำเภอเลยนะครับ เราอยู่กันที่ฟาร์มพี่บุ๊กนะครับ พี่บุ๊กธนพลสุบนาคนะ เดี๋ยวผมจะใส่ชื่อ Facebook ไว้ที่คลิปนะครับ แล้วก็ ใครที่อยู่บริเวณนี้นะครับ มาเที่ยวได้นะ วันนี้ ผมเอานกมาส่งนะครับ เป็นนกเลิฟเบิร์ดนะครับ ก็ สีมาตรฐานนะครับ อันนี้พี่บุ๊กครับ
สวัสดีครับผม
เป็นมือใหม่เนาะ คือพี่บุ๊กนะครับ ก็เป็นคนที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงนกได้ไม่นานนะครับ นกก็ยังไม่เยอะนะ ดูดิ นกไม่เยอะนะ ประมาณสักกี่คู่ได้2 4 6 8 10 12ประมาณ10กว่าคู่นี่นะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็คือนกที่ ผมเอามาส่งนะครับ เป็นสาย normal นะครับ แล้วก็อันนี้คือนกเดิมเขานะครับ อันนี้ก็เป็น opaline ที่เพิ่งซื้อเข้ามานะครับ คือ จากที่ นั่งคุยกันนะครับ พี่บุ๊กก็เป็นคนที่เพิ่งเข้ามานะ ก่อนหน้านี้ก็คือซื้อนกสเปะสปะเลย
ด่า ด่าด่าเลย
ซื้อดะเลย ปรากฏว่า มัน ไม่ถูกใจ นะครับ ตัวเล็กบ้างนะครับ มีปัญหาเรื่องสีเรื่อง marking นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนกนะครับ ก็เป็นนกทั่วไปนั่นแหละครับ แต่ว่า มันก็ยังไม่ตอบโจทย์เขานะ อันนี้คือนกที่เขาซื้อมาตอนแรก ๆ เลยนะครับ มีชุดที่สวยปนๆมานะครับ อันนี้คือชุดที่ซื้อมาข้างหลังนะที่หลังนะ แต่ก่อนหน้านั้นก็จะมีนกบางตัวที่ลองดูนะครับ บางตัวที่มันไม่ค่อยโอเคนะ ก็มีอยู่นะยกตัวอย่างตัวพาสเทลนี้นะฮะ หรือว่าตัว mauve นี่นะครับ marking ไม่ค่อยโอเคนะครับ พอซื้อมาปุ๊บแล้วมันเป็นไงนะพี่ ไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจก็เลยจัดหนักนะครับ ไปซื้อ ตัวใหม่นะ ซื้อมาจากผมก็มีนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ แล้วก็ opaline นะครับ หัวดำก็เพิ่งซื้อเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ทันได้ เริ่มทำได้อะไรได้มากเลย
มี
ก็คือใหม่
ใหม่จริงๆจริง
ซิงๆเลยใหม่ใหม่เอี่ยมๆซิงๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นเจ้าแรก ๆของพื้นที่นี้ด้วยนะครับ ที่โป่งน้ำร้อนนะ จริง ๆ เป็นร้านอะไรนะพี่
ๆร้านธงชัยเคมีเกษตร
ร้านธงชัยเคมีเกษตรนะครับ อยู่ที่โป่งน้ำร้อน
โป่งเก่าเลยทางเข้าโป่งเก่าเลยครับ
ทางเข้าโป่งเก่านะครับ อยู่ติดถนนหลักเลยนะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ
โชว์ตัวนี้นะครับเนี่ย
นี่อันนี้ลูกนก
เนี่ย
เขาบอกว่าโชว์ตัวนี้หน่อยนะครับ อันนี้คือลูกนกที่เพิ่งซื้อเข้ามานะ อันนี้เป็นนกที่มาจากสุโขทัยเลยนะครับ ดูนะฮะ ตัวเบอเริ่มเลยนะครับ ถ้าเทียบกับนกไม่ขอบนะแทบจะเท่ากันอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือนกที่ผมเอามาส่งนะฮะ ลองดูนกข้างบนกับนกข้างล่างนะครับ อันนี้เพิ่งลงรางเพิ่งกินเองได้ ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ อันนั้นคือนกปีละ ตัวเท่ากันเลย ก็ สร้างความตะลึงให้กับพี่เขาพอสมควรนะ <laughs> โม้หน่อย <laughs> มาไกลนะครับ ก็ เนี่ยฮะ นี่คือตัวอย่างของคนที่ มีแนวทางที่ชัดเจนขึ้นนะครับจากเดิมที่ซื้อนกอะไรก็ได้ ไม่คิดมากนะครับขอให้มันสวยแต่ปรากฏว่าพอเริ่มศึกษาจริงจังแล้วนะครับสุดท้ายแล้วก็หนีไม่พ้นนกที่โครงสร้างใหญ่ๆนะครับ body ดีๆสีดีๆนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นนกที่ไปจบมาจาก พี่ก๊อฟอวตารนะครับ สวยนะครับสองตัวนี้ body ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ
นี่คู่ที่ดราม่ากันอยู่
คู่ที่ดราม่ากันอยู่ <laughs> คือเท่าที่มองนะครับก็สวยครับมีความเป็น opaline ชัดเจนนะครับ ทั้งผู้ทั้งเมียนะครับโครงสร้างใหญ่สมบูรณ์ทั้งคู่นะครับ ถ้าเป็นนกที่สภาพนี้ถ้าเป็นผมผมก็ซื้อนะครับถ้าผมมีตังค์นะครับ
พร้อมทำเลย
ใช่พร้อมทำด้วยนะครับไม่ใช่ลูกนกนะ
บอกนกพร้อมทำตลอดเลย
ครับเนี่ยฮะการที่ซื้อแบบนี้มันเจ็บแล้วมันจบนะครับลูกที่มันได้ก็จะประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือลูกนกของพี่ก๊อฟอวตารนะที่เขาซื้อไปนะครับในรุ่นลูกนะ พวกหัวแดงๆเนี่ยฮะ ลองดูนะฮะ เกิดจากพ่อแม่ลักษณะแบบเมื่อกี้เลยนะครับ มันเจ็บคือจบครับคนที่เขาเห็นความแตกต่างนะครับเขาก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้นะครับสำหรับใครที่ยังมองไม่เห็นความแตกต่างก็ไม่เป็นไรค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เริ่มเห็นความแตกต่างแล้วนะครับว่าอะไรคือนกที่มันสวยจริงๆอะไรคือนกที่มันเป็นนกทั่วๆไป แล้วค่อยๆปรับกันแล้วกันเอาประมาณนี้แล้วกันไม่พูดมากเดี๋ยวจะเป็นประเด็นขึ้นมาอีกนะครับ คือขนาดมือใหม่เข้ามานะ พอเขาซื้อของสวยของดีก็ยังไปไม่วายโดนด่าโดนว่านะครับผมก็งงเหมือนกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับวงการนกเลิฟเบิร์ดบ้านเรานะครับ ทั้งนั้นที่ผมพยายามจะบอกตลอดเลยนะครับว่า นกที่มันสวยเนี่ย มัน มีคนที่พร้อมจะซื้ออยู่ตลอดเวลานะฮะ ฉะนั้น ทำให้มันสวยนะครับจริงๆมันมีคนพร้อมจะจบนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ลาด้วยตรงนี้นะพี่เนาะ
ได้ครับผม
ก็ฝากไว้นะครับ
ก็ฝากติดตาม
ฟาร์มเล็กๆนะ
ด้วยครับ
ตรงนี้เล็กนะครับแต่ดูข้างนอกนะครับโอ้โห กว้างขวางนะครับ
มีกล้วยนะครับมีกล้วยข้างในมีกล้วยเยอะ
มีกล้วยด่างด้วยนะครับมีแดงอินโดด้วยนะครับข้างหลังนะครับ
แต่ เดี๋ยวแต่จองหน่อแล้วครับตอนนี้
ในอนาคตนะใครผ่านตรงนี้มาดูได้ผมเชื่อว่าแผนเขาโครงการเขานะครับตรงนี้จะเต็มหมดแน่นอน
นู่นครับเห็นไหมครับข้างในนะครับ
นู่นครับโรงเรือนข้างหลังฮะ มาแน่นอนนะครับฟาร์มนี้พื้นที่จันทบุรีนะครับสระแก้วจันทร์ มาได้เลยเชื่อผมแต่ตอนนี้ขอเวลาทำก่อนเนาะ
ไกลมาก ครับผม
เพิ่งมาเนาะ เพิ่งเริ่มเพิ่งจัดหนักนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ